สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP งวดประจำวันที่1นะครับตุลาคม 2567 นะครับก็เป็น แนวทางของเดือนใหม่นะครับก็ขอให้อะไรใหม่ๆนะครับดีๆเข้ามากับ แนวทางก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะขอให้ปังๆทุกๆวันนะครับเนาะขอให้พี่ๆโชคดีกันนะครับ แนวทางของเรานะครับเมื่อวานนี้นะครับ มาแค่สายรูดนะครับเนาะเสียดายที่ลาวสตาร์เนี่ยแนวทางลาวสตาร์ VIP เนี่ยมาออกลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับน่าเสียดายมากๆ หวยลาวสตาร์นะครับผมให้9กับ5ผลที่ออกนะครับผม615กับ16เนาะใครรูดที่5เข้าไปที่15นะครับเนาะผมเน้น152เข้ามา115นะครับ ลาวสตาร์ VIP ให้1กับ5นะครับผลที่ออก427กับ39นะครับอันนี้หลุดไปเนาะหลัก9ก็เน้นนะครับ1959แต่เข้ามา39นะครับสรุปแล้วมาแค่สายรูดในหวยลาวสตาร์นะครับเนาะ ส่วนแนวทางของวันที่1ตุลานะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอคลิปนี้ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข0กับเลข4สายรูดนะครับให้ไปที่เลข0 01 05 06 41 45 46 3ตัวให้ไปที่401นะครับ01 05 46นะครับผม ส่วนนะครับลาวสตาร์ VIP นะครับเมื่อคืนนี้หลุดเนาะวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมได้เลข2กับเลข6สายรูด ให้ไปที่เลข2นะครับ23 24 29 63 67 69นะครับ3ตัว6 2 3นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับ สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้วันนี้ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ